สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่นาสวยๆ มานำเสนอครับผมสำหรับที่นาแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินโคราช no.512 นะครับขายที่นาติดคลองส่งน้ำสวยมากๆครับบรรยากาศดีด้วยครับผมสำหรับที่นาแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ทั้งหมด 18 ไร่ 104 ตารางวานะครับเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 120,000 บาทต่อไร่ครับ และตรงบริเวณนี้ครับคือการเดินทางไปที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงที่จะขายนะครับบริเวณที่ลงเมื่อกี้นะครับจะเป็นถนนสี่เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์ครับเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมาไปหาจังหวัดชัยภูมิครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นถนนลาดยางในชุมชนนะครับที่เชื่อมต่อหมู่บ้านไปหาถนนเส้นหลักเมื่อสักครู่นะครับ และจากถนนลาดยางเส้นนี้ครับเดินทางตามถนนคันคลองประมาณ 1 กิโลเมตรก็จะถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วครับบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นถนนคันคลองสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตรนะครับผม ถนนก็จะเป็นถนนหินคุกอย่างดีเลยนะครับทางเทศบาลครับผมเพิ่งจะมาเทถนนหินคุกนะครับถ้าสังเกตนะครับบริเวณก่อนเราจะเลี้ยวลงบนถนนคันคลองเส้นนี้นะครับจะมีรถบดรถทำถนนนะครับจอดอยู่ครับเพราะว่าเขามีโครงการเพิ่งจะมาทำเองครับผม บริเวณถนนเส้นนี้นะครับรถเก๋งสามารถเข้าได้รถปิกอัพสามารถเข้าได้ทั้งหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวเลยนะครับถนนก็จะมี2ฝั่งคลองเลยนะครับผมจะมีสะพานข้ามถนนเชื่อมต่อหาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และบริเวณนี้จะเป็นตรงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับบริเวณนี้แมนได้ยืนบนถนนคันคลองครับ และตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นคลองน้ำสาธารณะครับบริเวณตรงนี้สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ทำการเกษตรทำสวนทำไร่ได้นะครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่นาไว้สักผืนนะครับผมไว้สำหรับทำโคกไร่หนองนาบ้านสวนบ้านไร่นะครับหรือว่าจะซื้อปล่อยให้เช่านะครับซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ได้นะครับผม สำหรับที่นาแปลงนี้ครับด้านในจะเป็นที่นาทั้งผืนเลยนะครับทั้งหมด 18 ไร่นะครับแต่ว่าจะมีบ่อน้ำอยู่ 2 ลูกครับบ่อน้ำนะครับลูกที่1นะครับเนื้อที่100 ตารางวาส่วนลูกที่2นะครับเนื้อที่1 ไร่ครับผมลึกอยู่ที่ประมาณ4 เมตรทั้ง2ลูกเลยนะครับ บริเวณตรงนี้จะทำนาได้ปีละ1ครั้งนะครับค่าเช่าอยู่ที่ 1,000 บาทต่อไร่ต่อปีครับผมข้าวบริเวณแถวนี้ส่วนมากเขาจะปลูกข้าวหอมมะลิกันนะครับ หรือว่าถ้าอยากได้เป็นข้าวแทนค่าเช่า 1,000 บาทนะครับก็จะได้1กระสอบป่านครับผมต่อไร่ต่อปีนะครับผมก็คือ100 โลนะครับต่อไร่ต่อปีครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ บริเวณทางทิศตะวันออกจะติดคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ ชื่อว่าคลองยางนะครับผม ทิศเหนือกว้าง 212 เมตร ทิศใต้กว้าง 202 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 113 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 177 เมตรครับ และที่นาแปลงนี้ครับ ตอนนี้เจ้าของที่เขาก็ได้หว่านข้าวหว่านกล้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้นข้าวก็กำลังงอกเจริญเติบโตได้งามอย่างดีเลยครับ อีกประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ ต้นข้าวก็จะเริ่มโตนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งท้องออกรวงครับผมก็ถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับของผลผลิตครับ และบริเวณนี้นะครับแมนกำลังจะเดินไปให้ชมนะครับ เป็นบ่อน้ำที่ขนาด 1 ไร่นะครับผม ตรงบ่อน้ำตรงนี้ขนาดใหญ่อยู่นะครับผมขนาด 1 ไร่แล้วก็มีน้ำนะครับรองรับจากน้ำคลองสาธารณประโยชน์นะครับ สูบจากตรงนั้นมาเก็บไว้ตรงนี้เพื่อมาทำการเกษตรในแปลงที่ดินของเราได้ครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นแหล่งชุมชนนะครับที่อยู่บนถนนหมายเลข 205 ที่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมีเซเว่นโลตัส CJ มอตลาดนัดตลาดสด ปั๊มน้ำมันหรือว่าตู้ ATM นะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้มากๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลพระทองคำนะครับ เพียงแค่ 9 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองพระทองคำ 10 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวเมืองโนนไทย 12 กิโลเมตร หรือว่าจะห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ เพียงแค่ 35 กิโลเมตรครับ ตัวเมืองโคราชนะครับ เดินทางตามถนนหมายเลข 205 เดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ วิ่งเข้าตัวเมืองเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ ระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 289 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านโคกสวาย ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังดูคลิปวิดีโอที่ดินโคราชของแมนอยู่นะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามครับ แมนฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีที่ดินสวยๆ ที่ดินราคาถูกที่ท่านถูกใจสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้ครับ ถ้าหากท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับ แมนกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม และสำหรับวันนี้ครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ